ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่106ก่อนภัยพิบัติธุรกิจที่นี่รุ่งเรืองเสมอมา ขนาดว่าขุนนางชั้นสูงและตระกูลผู้ดีทั้งหลาย ยังต้องจองล่วงหน้าแต่ทว่าหลังจากที่ภัยพิบัติปะทุขึ้นมา จักรพรรดิได้ออกไปส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์ด้วยตัวเองและขุนนางชั้นสูงกับตระกูลใหญ่ทั้งหลายในเมืองหลวงก็จำเป็นต้องบริจาคเงินทองไปด้วย ดังนั้นธุรกิจของเรือนหยกหอมจึงซบเซาลงแต่ก็คาดกันว่าหากภัยพิบัติผ่านพ้นไปแล้วภัตตาคารอาคารนี้ก็จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ในอุทยานไผ่เขียวของเรือนหยกหอมผานกงสัวต้อนรับฉินมู่เจ้าลัทธิฉินผู้ติดตามข้าได้ร่วงเกินท่านและในบัดนี้พวกเขาได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว ขอให้พวกเราละทิ้งความบาดหมางไปพร้อมกับความตายของพวกเขา หวังว่าเจ้าลัทธิฉินจะใจกว้างให้อภัยพวกเรา ฉินมู่เดินเข้าไปในอุทยานไผ่เขียว องค์ชายสุภาพเกินไปแล้วเรือนใหญ่แห่งนี้เรียกว่าอุทยานไผ่เขียว เมื่อผ่านเข้าประตูวงกลมเหมือนดวงพระจันทร์ ก็จะเห็นต้นไม้ไผ่เรียงรายงอกเงยให้ร่มเงาสองข้างทางเขาสามารถได้ยินเสียงสั่นไหวของสายน้ำเมื่อผ่านทางเดินคดโค้งไปสองโค้งเขาก็เห็นน้ำไหลลงมาจากอุทยานหิน เต็มไปด้วยหินลักษณะแปลกพิสดาร แม้มันจะเป็นธารน้ำเล็กๆแต่มันให้ความรู้สึกของน้ำตกอันโถมพุ่งลงมายังโขดหินด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์น้ำไหลจากน้ำตกจะไหลเข้าไปสู่แจกันหยกในมือรูปปั้นโพธิสัตว์ แจกันหยกนั้นเอียงเทลงมาปล่อยให้น้ำไหลไปยังสระน้ำทางทิศใต้ หลังจากรับน้ำเดินมา หมุนเวียนหนึ่งรอบในแจกันแล้วฉินมู่แลดูเห็นโขดทรายในสระน้ำทางใต้มันมีเกาะเล็กกระจายไปทั่วราวกับดวงดาวบนฟากฟ้า ดูน่าสนใจยิ่งนัก คำว่าโพธิสัตว์แห่งความเมตตาแห่งทะเลใต้เขียนเอาไว้ที่สระ และ ลายมือนั้นลึกล้ำไพศาลประดุจมหาสมุทรพระโพธิสัตว์ถูกสลักขึ้นมาจากหยก อุทยานหินคงมีเวทมนต์เล็กๆน้อยๆทำให้น้ำในนั้นไหลไปมาได้อย่างต่อเนื่อง แม้บึงนี้จะไม่ใหญ่โตแต่ทุกอย่างก็จัดวาง ออกแบบไว้อย่างพิถีพิถัน เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆก็จะให้ความรู้สึกของการยืนบนน่านฟ้าเหนือทะเลใต้มองลงมายังทุกสิ่งข้างใต้ฟ้าเจ้าลัทธิฉินเชิญผานกงสัวยกมือเขาขึ้นเชื้อเชิญให้ฉินมู่เดินผ่านโถงทางเดิน พวกเขามาถึงห้องส่วนตัวข้างบึงน้ำหน้าต่างของห้องนี้เปิดอ้าไว้ เขาจึงสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของอุทยานได้เพียงแค่นั่งข้างหน้าต่าง มีหมอผีใหญ่ในชุดเหลืองยืนอยู่ข้างซ้ายและขวาของประตู ผานกงสัวเอ่ยว่าพวกเจ้าทั้งสองถอยไปก่อน บอกพวกเขาให้ยกอาหารและสุราเข้ามา สองหมอผีใหญ่แห่งวังทองโหลหลันเดินออกไปจากห้อง และซักประเดี๋ยวเดียวหญิงสาวจำนวนหนึ่งที่มีเรือนร่างเย้ายวนสวมเสื้อผ้าของชนเผ่าอื่นก็เข้ามาในเรือนใหญ่นี้ ก่อนพวกนางจะเริ่มเล่นดนตรีให้เกิดเป็นเสียงไพเราะแต่มีความแตกต่างจากคนของจักรวรรดิเหยียนคัง เมื่อเล่นดนตรีแล้ว เมื่อคืนนี้ไม่ใช่ความคิดข้าส่งคนไปฆ่าเจ้า ผานกงสัวเอ่ยขึ้น ข้าไม่จำเป็นต้องยืมมือผู้อื่นสังหารผู้อื่น สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานเป็นเพียงแต่ผู้ติดตามข้าเห็นเจ้าฆ่าฟันศิษย์วังทองโหลหลันไปมากมายรู้สึกเครียดแค้นนั่นจึงเป็นเหตุที่เขาเข้าไปในความฝันเจ้าเพื่อร่ายเวทมนต์ทำลาย ชินมู่อดไม่ได้จะตกใจบดินผานกงสัวยกเรื่องนี้ขึ้นมา เดิมทีเขาคาดว่าผานกงสัวคงหลบเลี่ยงประเด็นนี้ เขาจึงทึ่งใจเป็นอย่างมากเมื่ออีกฝ่ายตัดสินใจจะพูดอย่างเปิดเผยในเรื่องนี้ทันทีที่นั่งโต๊ะ แบบนี้นี่เอง โชคดีที่ข้ายังอยู่ดีและเขาก็ตายไปแล้ว ข้าเชื่อว่าองค์ชายน้อยคงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผานกงสัวเอ่ยว่าเจ้าไม่รู้อะไรเสียแล้วข้ารู้ว่าเขากำลังจะไปฆ่าเจ้าแต่ข้าไม่หยุดยั้งเขาไม่ทราบว่าเจ้าลัทธิอยากทราบเหตุผลหรือไม่ ชินมู่ประหลาดใจและเอ่ยว่าองค์ชายน้อยเป็นคนที่ทำให้ข้าทึ่งได้ตลอดจริงๆ ข้าย่อมอยากทราบเหตุผลนั้น ผานกงสัวเทสุราลงเหตุผลที่ข้าไม่ยับยั้งเขาเพราะข้ารู้ว่าเจ้าต้องให้คณบดีป้าซ่านอยู่เป็นเพื่อนเจ้าในห้องเพื่อป้องกันข้าร่ายเวทมนต์สังหารเจ้ายามราตรี ผู้ติดตามข้าไม่สามารถสังหารเจ้าได้ก็จริงแต่เขาสามารถทวงเจ้าให้ช้าได้ ฉินมู่ขมวดคิ้วหยิบจอกสุราขึ้นมาสองคนประสานมือชนแก้วกัน ผานกงสัวเอ่ยต่อว่าเจ้าและข้าทลายกำแพงเข้าสู่ขั้นหกทิศพร้อมๆกัน ข้าไม่ตอบรับคำท้าสู้เจ้าในตอนนั้นก็เพราะว่าเห็นได้ว่าเจ้ามีกำลังฝีมือเหนือธรรมดา ข้าไม่มั่นใจเต็มร้อยเจ้าชนะเจ้าได้แต่ทว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดหลังจากผ่านไปหนึ่งวัน เวลาหนึ่งวันข้าต้องการเวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้น เขายิ้ม การตัดสินแพ้ชนะระหว่างยอดฝีมือสามารถชี้ขาดด้วยความแตกต่างเพียงแค่หนึ่งวัน เจ้าต้องไปพบรัชทายาทในตอนบ่าย ดังนั้นจึงไม่มีเวลาจะปรับรากฐานของวรยุทธ์ขั้นหกทิศของเจ้า ไม่มีเวลาค้นพบแง่อัศจรรย์ของขั้นหกทิศ และในตอนกลางคืนเจ้าก็ต้องมานั่งระวังการป้องกันมนต์หมอผีจากผู้ติดตามของข้า ไม่มีเวลาศึกษาขั้นหกทิศ ในทางตรงกันข้ามข้ามีเวลาตลอดทั้งวัน เพื่อเสริมความแข็งแกร่งขั้นหกทิศของข้าเพิ่มพูนพลังวัด เพียงแค่วันเดียวก็สามารถพลิกโอกาสชนะของเจ้าให้กลายเป็นศูนย์ได้ ฉินมู่ก็ตกใจและมองใบหน้าอีกฝ่าย เขาเห็นว่า ยังเป็นใบหน้าอ่อนเยาว์มีความเป็นเด็กอยู่ทว่าสายตาเขานั้นมีความลึกซึ้ง ที่ไม่ควรจะเป็นของเด็กหนุ่ม องค์ชายน้อยแห่งทุ่งหญ้านับว่าเลิศล้ำเหนือธรรมดา มีหน้าเราดาบสวรรค์ถึงเกรงกลัวเจ้านัก ตอนนี้เจ้าเพิ่ง14เองนี่ใช่ไหม ผานกงสัวก็รินสุราให้เขาอีกครั้ง13 ปี ผู้คนแห่งท้องทุ่งต้องกำแดดกำลม ร่างกายพวกเขาจึงหยาบก้านกว่าทำให้พวกเราดูแก่กว่าอายุจริง13 ปีคืออายุข้าในชาตินี้ แต่หากว่าเจ้าลัทธิถามถึงอายุของดวงวิญญาณข้า ข้านั้นอยู่มาได้ถึง 11,000 ปี ชินมู่ก็หัวเราะ องค์ชายน้อยยิ่งมาก็ยิ่งทำให้ข้าตื่นเต้น ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะพูดเรื่องนี้ออกมาง่ายดายแบบนี้ ข้าไม่มีความจำเป็นต้องปิดบังเจ้า เจ้าลัทธิเองก็น่าทึ่งเป็นอย่างยิ่งเหมือนกัน เจ้านั้นเป็นศิษย์ของดาบสวรรค์ใช่หรือไม่ มีวรยุทธ์ระดับนี้ด้วยวัยเพียงเท่านี้ทำให้ข้าต้องอุทานด้วยความชื่นชมไม่รู้จบ หากว่าเป็นวันที่เราสองทลายสู่ขั้นหกทิศแล้วก็ คงมีความมั่นใจว่าเจ้าชัยชนะจากเจ้าได้แค่8ส่วนเท่านั้น โอ้ชินมู่ก็ยิ้ม และคลึงจอกสุราในมือ ผานกงซัวเอ่ยว่า เมื่อนับชีวิตนี้ข้าก็ได้ดำรงชีวิตมาทั้งหมด9ครั้ง ในช่วงเวลาอันยาวนานของข้า ข้าได้พบกับวีรชนผู้กล้า ไม่มีผู้ใดเปรียบปานในยุคสมัยของพวกเขามากมาย และเห็นชีวิตและความตายนับครั้งไม่ถ้วน ความทุกข์และความสุขบางครั้งข้าก็รู้สึกเหมือนตนเอง ยืนอยู่บนเกาะหิน แห่งกาลเวลา อันมีกระแสเชี่ยวกาดพัดพาวีรชนเหล่านั้น ผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับคลื่นโถม แม้กระทั่งยอดจักรพรรดิแห่งยุคสมัย เป็นเพียงแค่คลื่นที่ผ่านพ้นไป ข้าไม่ได้ให้ความสนใจเลยแม้แต่นิด แม้แต่ดาบสวรรค์ที่ยกมีดของเขาท้าทายสวรรค์ ก็เป็นเพียงผู้ที่มาแล้วก็จากไป ข้าจำได้ว่าในตอนที่ข้ากลับชาติมาเกิดครั้งที่6ข้าพบว่ามัคคาเต๋า วิชา และทักษะของข้าไม่อาจลุดหน้าไปได้อีกขั้น ข้าจึงเข้าไปยังดินแดนภาคกลาง เข้าเป็นศิษย์สำนักเต๋า เพื่อเรียนวิชาเซียนเถียนบรมปริศนา และกระบี่เต๋า ในตอนนั้น เจ้าสำนักเต๋าเห็นถึงพรสวรรค์ข้า จึงให้ข้าเป็นเต่าจื้อ เขาถึงกับคาดหวังให้ข้ากลายเป็นเจ้าสำนักเต๋า นำสำนักเต๋าให้รุ่งโรจน์ หางตาฉินมู่กระตุก เจ้าตัวประหลาดเท่านี้ได้เข้าสำนักเต๋าถึงกับได้เป็นเต่าจื้อเชียวหรือ เขาได้เรียนทั้งสองสุดยอดสำนักเต๋าวิชาเซียนเถียนบรมปริศนา14นิพนธ์กระบี่เต๋าเชียวหรือ กระบี่เต่านั้นยากตึกตองทำความเข้าใจในชั่วชีวิตนั้นข้ารำเรียนไปถึงกระบี่13แต่ถึงที่สุดข้าก็ยังไม่อาจตึกตองทำความเข้าใจกระบี่ที่14ได้ เขาถอนหายใจ กระบี่เต่านั้นยากเย็นเหลือล้น ดังนั้นต่อให้ข้ามีพลังและวิชาเซียนเถียนบรมปริศนา ก็ยังยากจะเข้าใจมันอย่างท่องแท้ จะเข้าใจมันต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการคำนวณอย่างสูงล้ำและน่าตื่นตระหนกกระทั่งข้าตายไปจากความชราก็ยังไม่อาจร่ำเรียนกระบี่ที่14ได้เมื่อข้าเริ่มชาติที่7ข้าก็เข้าสู่สำนักเต๋าอีกครั้งแต่ก็ยังคงไม่อาจเรียนกระบี่ที่14ได้ ข้าฝึกกระบี่ที่14ไปได้เพียงครึ่งทางเท่านั้น เมื่อมาถึงชาติที่8ข้าก็เข้าวัดใหญ่ฟ้าคำราม ชินมู่ก็ตกใจ มองเข้าไปยังดวงตาอีกฝ่าย เจ้ารู้สึกว่ากระบี่เต่าไม่อาจช่วยเจ้าทลายขั้นวรยุทธ์ได้เจ้าจึงไปวัดใหญ่ฟ้าคำรามเพื่อเรียนพระสูตรมหายูไรงั้นหรือผิดแล้วข้าไปที่นั่นเพื่อตึกตองทำความเข้าใจวิชาพุทธ ธรรมะของวัดใหญ่ฟ้าคำรามมีความเข้าใจสูงส่งเกี่ยวกับธรรมชาติภายในของตัวเอง และพระสูตรมหายูไร ได้รวมเอาธรรมะเกี่ยวกับธรรมชาติภายในตนของ มหายานทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน ข้าจึงต้องเรียนมัน ข้าเริ่มจากเป็นหลวงจีนเล็กๆอ่านพระสูตรคัมภีร์ทั้งหมดของวัดใหญ่ฟ้าคำรามตึกตองทำความเข้าใจพวกมันทั้งหมดก่อนจะไปเรียนพระสูตรมหายูไล ยูไรรุ่นนั้นก็น่าจะเล็งเห็นพรสวรรค์ของเจ้าและคาดหวังกับเจ้าอย่างสูงยิ่งใช่หรือไม่ เขากล่าวว่า อภิญญาความเข้าใจข้านั้นคือที่สุดในโลกลา ความสำเร็จในวิชาพุทธข้าก็เหนือล้ำกว่าเขา กล่าวได้ว่าข้าบรรลุทุกสิ่งทุกอย่างโดยไร้อุปสรรคข้าฝึกบำเพ็ญสวรรค์ทั้ง20ชั้นแห่งพระสูตรมหายูไลแต่ข้าก็ยังคง ไปจากวัดใหญ่ฟ้าคำรามในที่สุดวิชาพุทธของวัดใหญ่ฟ้าคำรามไม่อาจช่วยข้าทะลวงขั้นวรยุทธ์สุดท้ายได้ ในชาติถัดมาข้ากลับชาติมาเกิดเป็นสตรีและเข้าวังผ้ากิเลส ผ่านไปอีกชีวิตหนึ่ง ข้าก็ยังไปนครหยกน้อย ข้าอยู่ที่นั่น 2-3 ชาติ นั่นข้า ถึงเรียนรู้สุดยอดวิชาจนครบถ้วนที่นั่นนับเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์อันสูงส่งเหนือล้ำกว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามจริงๆเขาถอนหายใจอย่างสะทกสะท้านด้วยราวกับหวนระลึกถึงคืนวันในนครหยกน้อยเขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วเอ่ยว่าจากนั้นข้าก็ยังไปยังลัทธินักบุญสวรรค์ ดวงตาฉินมู่ก็วูบวาบ ลัทธินักบุญสวรรค์หรือเจ้าเรียนคัมภีร์มารฟ้าแล้วหรือยังแล้วเจ้าตึกตองทำความเข้าใจอะไรออกมาได้ ผานกงสัวเอ่ยว่าคัมภีร์มารฟ้านั้นแข็งแกร่งสมคำล่ำลือแต่เมื่อเทียบกับพระสูตรมหายูไล กับกระบี่เต่านั้นยังด้อยกว่าอยู่เล็กน้อย เมื่อข้าวางแผนจะจากไปข้าได้ยินเกี่ยวกับวิชาร้อยลัดของคัมภีร์มารฟ้า ถ่ายทอดจากเจ้าลัทธิไปสู่อีกรุ่นเท่านั้นข้าอยากได้มันเป็นอย่างยิ่ง จึงยังคงลังอยู่ในลัทธิแต่น่าเสียดายที่เจ้าลัทธิมารฟ้ารุ่นนั้นแข็งแกร่งอย่างเหลือล้นศิษย์ของเขาก็เลิศล้ำเช่นกัน ศิษย์เจ้าลัทธิถูกยกย่องให้เป็นอัจฉริยะศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏทุกๆ500 ปี ข้าพ่ายแพ้ให้แก่เขาพลาดโอกาสขึ้นเป็นเจ้าลัทธิ ฉินมู่ก็โล่งอกแต่ผานกงสัวเอ่ยว่า นั่นจึงเป็นเหตุให้ข้าทรยศลัทธิมารฟ้า และพายอดฝีมือจากสำนักเต่าและวัดใหญ่ฟ้าคำรามอีกทั้งยอดฝีมือทั้งหลายในฝ่ายเที่ยงธรรมมาโจมตีลัทธิล้อมฆ่าอัจฉริยะศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏทุกๆ500 ปีนั้น สุราในจอกฉินมู่ก็เริ่มสั่นและหกลงบนโต๊ะอัจฉริยะศักดิ์สิทธิ์นั้นนับว่าเป็นผู้เปี่ยมพรสวรรค์ที่หาได้ยากเขาสู้กับเจ้าสำนักเต่าจนปลิดชีพอีกฝ่ายได้ ทั้งยังทำให้ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากข้ารอบโจมตีเขาข้างหลัง แต่ถึงกระนั้นเขายังถูกพวกเรารุมต่อสู้จนหมดแรงตาย ต้องใช้ยอดยุทธจำนวนมากมายจากฝ่ายเที่ยงธรรม ผานกงสัวเอ่ยว่าก่อนเขาจะตายเขาได้ส่งต่อตำแหน่งเจ้าลัทธิและวิชาลอยลัดไปยังเทวราชชิงรุ่นนั้น แม้ว่าข้าจะได้รับบาดเจ็บสาหัส ข้าจะปล่อยให้โอกาสทองในการยึดครองลัทธิมารฟ้าหลุดไปได้อย่างไร ข้าจึงนำทุกๆคนเข้าโจมตี แต่กระนั้นเทวราชชิงก็ถ่ายทอดวิชาลอยลัดให้แก่ธิดาเทพ ก่อนที่จะนำสาวกลัทธิมาสู้ยิบตากับข้า ข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากล่าถอยกลับไปยังทุ่งหญ้าใหญ่ด้วยอาการบาดเจ็บของตน เขาถอนหายใจด้วยความเสียดายหลังจากนั้นข้าได้ยินว่าเจ้าลัทธิชิงตายที่สะขึ้นหยกธิดาเทพรับสืบทอดเป็นเจ้าลัทธิต่อ และเข็นฆ่าสังหารยอดฝีมือมากมายจากสำนักเต่าและสำนักฝ่ายเที่ยงธรรมทั้งหลายจนกระทั่งพวกเขาอกสั่นขวัญแขวน แต่สุดท้ายแล้วนางก็รีดเร้นพลังในร่างจนเหือดแห้งและตายไปหลังจากที่ถ่ายทอดตำแหน่งเจ้าลัทธิเหล่านั้น ลัทธินักบุญเรียกพวกเขาว่าอย่างไรหรือฉินมู่ก็มีใบหน้าไร้อารมณ์สามราชัน สามราชัน ผานกงสัวก็คิด พวกเขาสมแล้วที่ได้รับขนานนามว่าสามราชัน ตอนนี้เจ้าก็คงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับลัทธิมารฟ้าแล้ว และเจ้าก็น่าจะรู้ความมั่นใจ8ส่วนของข้านั้นมาจากที่ไหนใช่ไหมแต่ว่า นั่นเป็นเมื่อวานแต่เผชิญหน้ากับเจ้าตอนนี้ข้ามั่นใจ10ส่วนในการได้ชัยชนะ เจ้าไม่มีโอกาสชนะแม้สักกนิด ชินมู่ลุกขึ้นออกไปข้างนอกกัน ตอนนี้ข้ารู้สึกคันมืออยากฆ่าคน ผานกงสัวก็ลุกทั้งสองเดินเคียงข้างกัน ผานกงสัวหันหลังกลับสั่งสองหมอผีปล่อยอาหารไว้ที่โต๊ะก่อนจากนั้นค่อยอุ่นมันใหม่เดี๋ยวข้าก็กลับมาโอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ